สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้จะพาทำ ไก่ผัด กระเจี๊ยบเขียวค่ะ ใส่ไข่ด้วย1ฟอง แล้วก็มีพริกสดนะคะ กระเทียมค่ะ ผัดไก่ใส่กระเจี๊ยบเขียวนำ้มันหอยนะคะ ทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะร้อนแล้ว นำ้มันลงค่ะ เปิดไฟกลางนะคะ ใครใช้ไฟแก๊ส นำ้มันลงไป3ช้อนโต๊ะค่ะ 3ช้อนโต๊ะ กระเทียมลงค่ะ กระเทียม1ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ กระเทียมมีกลิ่นหอม เอาไก่ลง นี่ง่ายๆสไตล์แม่เนียมนะคะ ผัดไก่ให้สุกค่ะ ไก่เนี่ยเราหมักแล้วนะคะ ด้วยนำ้มันหอยกับฝาเขียวค่ะ ไก่ให้สุกค่ะ ง่ายๆสไตล์แม่เนียมนะคะ พอไก่สุกแล้วเราก็ ต่อยไข่ลงค่ะ ต่อยไข่ลง ให้ไข่เซ็ตตัวนิดนึงนะคะ กระจายไข่ค่ะ ผักหมูลงมาใส่ไข่ ตอนนี้เอากระเจี๊ยบกับพริกสดนี้นะคะ ลงเลยค่ะ กระเจี๊ยบเขียว ผัดให้เข้ากัน ปรุงรสนะคะ ปรุงรส น้ำมันหอยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เครื่องปรุงเราไม่เยอะนะคะ น้ำสะอาดค่ะ เร่งไฟแรงค่ะ ผัดง่ายๆนะคะ ผัดง่ายๆ กระเจี๊ยบเขียวเนี่ยกินสดก็ได้นะคะ กินสดก็ได้ สุกแล้วค่ะ ปิดไฟนะคะ ปิดไฟ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ กระเจี๊ยบเนี่ยเขาจะมียางของเขายืดๆหน่อยนะคะ มีประโยชน์ค่ะกระเจี๊ยบ โอเคค่ะ ไก่ผัดกระเจี๊ยบเขียวนำ้มันหอยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่เนียมด้วยดีเสมอมานะคะ เจอกันใหม่ในเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ